สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเสริมดวง วันนี้เราจะพาทุกคนมาเช็คดวง 12 ราศีประจำเดือนมีนาคม 2568 กันค่ะ เดือนนี้ดาวเคราะห์เคลื่อนตัวสำคัญ พลังงานเปลี่ยนแปลง ใครจะปังเรื่องงาน ใครจะมีโชคเรื่องความรัก เราจะมาเช็คกันแบบจัดเต็มเลยค่ะ ราศีกันย์ ชาวกันเดือนนี้มีเหตุให้มีบุญช่วยมีทรัพย์สิน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือคุณ จะมีเซนส์แรง ฝันแม่นยำ มีลางสังหรณ์ที่ตรง หรือจะฝันถึงผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว คุณจะพูดจาพูดคุยดูมีความน่าเชื่อถือ พูดเป็นหลักการ พูดให้แฟนหรือหุ้นส่วนคอยช่วยเหลือได้ การเงินมีเหตุให้ต้องหมุนเงิน มีเหตุให้ต้องรีบเร่งในการชำระหนี้สิน ได้ซื้อของสำคัญที่อยากได้มานานเข้าบ้าน ระวังมีคนเข้ามาหลอกลวง เข้ามาพูดจาดีให้คุณได้ตายใจไว้วางใจ แล้วนำเงินคุณไป ระวังมิจฉาชีพเข้ามาทุกช่องทาง มีสติให้มาก แต่ก็จะมีรายรับเข้ามาค้าขายดี พูดขอความช่วยเหลือจากแฟนช่วยเหลือด้านการเงินได้ แต่อย่าพูดเยอะจะไม่ได้ ใช้ความรู้ใช้สติปัญญาใช้ประสบการณ์ในการหาเงินทำเงินได้ดี การงานเดือนนี้มีเหตุให้คุณกล้าคิดกล้าทำ ปากจัดในเรื่องงาน มักต้องได้ทำในสิ่งที่คิดเอาไว้ ระมัดระวังเรื่องปากในเรื่องการงานกับเพื่อนร่วมงานให้ใจเย็นๆ ค่อยๆพูด ค่อยๆจา มีเมตตากันให้มาก ใช้ปิยวาจาซึ่งกันและกัน แต่จะมีแฟน หุ้นส่วน มีเหตุให้ช่วยเหลือคุณ และพวกเขาจะได้ใช้สติปัญญาแก้ไขปัญหา หรือคุณเองจะมีงานรีบด่วนเข้ามาให้คุณแก้ไข หรือจะเป็นที่ปรึกษาให้คนอื่น และจะมีเสน่ห์ คุณใช้คำพูดขายของ ขายผลงาน ขายสินค้า ค้าขายได้กำไร วันที่ 11 ไปแล้ว คุณจะขี้หลงขี้ลืม ระมัดระวังการเซ็นสัญญา ข้อตกลงธุรกิจ ควรอ่านให้ดีก่อนเซ็น หรือตกลงอะไรไว้แล้ว จะมีเหตุให้เลื่อนนัด ผิดนัด ผิดคำพูด ระวังถูกหลอกถูกโกง ศัตรูในที่ทำงานจะพูดให้คุณเสียหายแทงข้างหลัง เดือนนี้ให้เดินทางแล้วจะดีเรื่องงาน ความรักคนมีคู่ แฟนมีความคิดอ่านที่ดีหรืออยากศึกษาอะไรใหม่ๆ หรือชอบสิ่งลึกลับ ชอบหาความรู้ อ่านหนังสือในช่วงนี้ หรือใช้ประสบการณ์ในการให้ความรู้ความสามารถของเขา หรือของคุณด้านการงาน คนโสดจะพบเจอคนที่เก่ง มีความรู้มีความสามารถ มีประสบการณ์ในชีวิต ระวังเรื่องมีปากเสียงกับเพื่อนร่วมงาน กลางเดือนไปแล้วให้ระมัดระวังการหลอกลวง ถูกหลอก ถูกโกง หรือการทำธุรกิจธุรกรรมเรื่องงาน คุณจะโดนใส่ร้ายใส่ความ ระวังความขี้หลงขี้ลืม และให้ระวังการป่วยไข้ไม่สบาย วันที่ 11 ไปแล้ว โรคเก่าจะกำเริบ เจ็บคอ เจ็บปาก ระบบเสียงมีปัญหา เรื่องไขมันสูง ดูแลสุขภาพออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอ ทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธิ หรือปฏิบัติตามหลักศาสนกิจของศาสนาของท่านแล้วจะดีขึ้น จบกันไปแล้วนะคะสำหรับดวง 12 ราศีในเดือนมีนาคม 2568 หวังว่าคำทำนายนี้จะช่วยเป็นแนวทางให้ทุกคนได้เตรียมตัวรับมือกับทุกสถานการณ์นะคะ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเลขเสริมดวง เพื่อไม่พลาดคลิปดวงรายเดือนและเนื้อหาดีๆ อีกมากมายค่ะ และถ้ามีเรื่องราวอยากเล่าหรือมีประสบการณ์ตรงกับคำทำนาย คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่เดือนหน้า ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข และสมหวังในทุกๆเรื่องค่ะ คำคมวันนี้ ใจที่เต็มไปด้วยความกตัญญูจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาเสมอ